สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่า มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ อ่า หวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเนาะ อ่า งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ อ่า สำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปอีกรอบนึงเนาะ ค่อยดูตัวใหม่นะคะสำหรับแนวทาง อ่า ของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าหาปากกาก่อน อ่า แอดก็ให้เด่นไปที่ ห้า หก เจ็ด นะคะ วิ่งรูดที่ ห้า พี่น้องเอ้ย หลุดตัวผิดเสียดาย ลังเลระหว่าง ห้า กับ เจ็ด ไปเลือก ห้า ดู เจ็ด มาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องจ๋า โอ้ย ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อ ถ้ารูดเจ็ด ถ้ารูดเจ็ดตามน้องแมวเนาะ น้องแมวให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ เลข เลขทูบเนาะพี่น้องจ๋า อ่า งวดก่อนนั้นก็ให้แปด แปดมา งวดก่อน ก่อนนั้นอีกให้สามหนึ่งสามหนึ่งมาตรงๆเลยนะคะ เสียดายไปรูดที่ห้า แอดคำนวณออกมาห้าเยอะกว่าเนาะ ก็เลยเลือกไปที่ห้านะคะ แต่ว่าผลที่ออกเนาะ ผลที่ออกก็คือ อ่า ล่างของหกตัวนะคะ ออกศูนย์ห้านะคะ ศูนย์ห้า แอดก็มี ห้าศูนย์ ตัวกลับตัวที่เน้นด้วยเนาะพี่น้องจ๋า อ่า เด่นที่ห้าก็มานะคะ ส่วนล่างของสี่ตัวนะคะ อ่า บาง บางพื้นที่ก็เล่นห้าตัวด้วยเนาะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าใครเล่นห้าตัวก็จะได้ห้าหกตรงๆเนาะ แต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะ มีทั้งหกตัว ห้าตัว สี่ตัวเนาะ แล้วส่วนสามตัวบนก็เหมือนกันนะคะ อ่า ในเว็บอีกแบบนึง ข้างนอกก็อีกแบบนึงนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ส่วนชุดสี่ตัวนะคะ หกเจ็ดนะคะ เด่นที่หกมา เด่นที่เจ็ดมาเนาะ อ่า บนก็เจ็ดเจ็ดศูนย์ เสียดายมากเลย น้องหวึงเลือกผิดตลอดเลยพี่น้องจ๋า ลังเล ถ้าจะให้สองตัว รูดเธอสองตัวก็เกินไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดก็ให้เป็นตัวเด่นเนาะ ก็ย้ำนะคะว่าถ้าไม่ชอบห้าให้เลือกหกกับเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะคะ เสียดายมากๆเลย อ่า มาตามต่อกันของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ สำหรับของวันที่สามสิบเอ็ด ก็ขอให้มาเด้อ อย่าเลือกตัวผิดอีกเด้อพี่น้องจ๋า น้องหวึงนี่แหละ เลือกตัวผิด ตัวเด่นมาหมดนะคะพี่น้องจ๋า อ่า ถ้าไม่ชอบตัวเด่น อ่า ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดรูดไปนะคะ ให้ดูตัวเด่นนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นเข้าตลอดนะคะ แต่ว่าแอดเป็นคนที่เลือกผิดเองนะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่า มาดูตัวเด่นกันก่อนเนาะพี่น้องจ๋าตัวเด่นแอดก็จะมีสี่นะคะ มีแปดแล้วก็มีศูนย์เด้อพี่น้องจ๋า แต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่สี่นะคะ แต่ถ้าใครชอบแปดกับศูนย์สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เรามาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนที่แอดชอบบ้างเนาะ อ่า สี่ศูนย์นะคะ รูดที่สี่เนาะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่นะคะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้านะคะ พี่น้องจ๋า รูดสี่เนาะ อ่า อย่าลืมเด้อ ถ้าไม่ชอบสี่ก็รูด อ่า รูดศูนย์กับแปดนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดชอบนะคะ ว่ามีสีไหนบ้างนะคะ อ่า สำหรับสีที่แอดชอบก็จะมีสี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่สองนะคะ สี่หก แล้วก็สี่เก้านะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่า สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ น้องหวึงลง ไอ ดี ไว้ที่ชุมชนเนาะ อ่า ใกล้วันน้องหวึงก็จะลงแนวทางธูปน้องแมวให้นะคะ อ่า รอบนี้ก็ขอให้มาตรงๆด้วยเนาะ พี่น้องจ๋างวดที่ห้าที่หก อ่า งวดที่แล้วก็ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดออกเจ็ดเจ็ดศูนย์พี่น้องจ๋า เกือบแตกสามตัวเนาะ ดีนะงวดก่อนนะยังได้สามหนึ่งนะคะ งวดถัดไปก่อนหน้านั้นให้แปดแปดสองออกแปดสี่แปดพี่น้อง สามตัวนี้เฉียดไปเฉียดมานะคะ อ่า รอบนี้งวดนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ